พ่อน้องอายนั่งกลางนะ คือคือไม้ของพ่อ สองคนมันขนาบคาง <coughs> ขนาบคางสองคนนะ
มันธรรมดา กลัวเขาจะได้ตรงนี้
พ่อน้องอายนั่งกลางนะ คือคือไม้ของพ่อ สองคนมันขนาบคาง <coughs> ขนาบคางสองคนนะ
มันธรรมดา กลัวเขาจะได้ตรงนี้ มันเป็นของคนบ้านผมนะนะผมก็เลย ว่ามันเป็นจุดอยู่ เอ่อเขายินดีให้เฮาตรงนี้มันก็เลยคือ
เกิดจากตรงนี้ไปเลยแล้วก็ย่างเข้าไปฮะไปไปอื่นหาแล้วก็ผมสิตัดครับตรงนี้แล้วก็ย่างเข้าไปพุ่นครับ
นี่ติ ครับ
เดี๋ยวไม่
นี่ที่บ้านน้องอายมาเนี่ย
แมนมาฮอดแล้ว
มาแล้วเอ้า
อืม มันกำลังสินี่อยู่ เออว่า ในระยะนี้เพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นอยู่แบบไหนแบบไหน บ้านเพิ่นคือ เออ รถหลายจังน้อย เพราะมันรถเฮียนเพิ่นเองรถสบายใจได้นี่ เพราะว่าบ้านเพิ่นมันติดกับถนนไง
ไปปอดรถแล้วปอดรถแล้ว
อ่าเรียนเชิญครับ
ครับ
โอ้นี่พ่อน้องอายที่เนี่ย
ครับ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 เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
โอ้ โอ้บ้านหาอยู่เว้ย
ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นหลายตัว
เดี๋ยวอันนี้สักก่อน อันนี้คือเป็น เป็นย่ามมือนั่งที่เป็นเจ้งจักนี่คือแม่บ้าน
โอ้ครับครับครับ
นี่คือแม่น้องอาย เออแม่น้องอาย
คุณคุณแม่สุมาลี
อืม
เชื้อสวัสถี แม่น้องอายปาลิตา
อืม
มาเยี่ยมบ้าน
งานมื้อแรกมาจังซี่แหละครับเลิกงานมาเนี่ย แม่บ้านมันก็สิจัดกับเขาวสำหรับกับเขาวไว้จังซี่ล่ะ
เออ
ครับ เอาบ้านนี่ผมสิเรียนเชิญไป ทางคุณเด้อครับเด้อ
โอ้ผู้โอ้ แดดลมลมตกเนาะ
ครับครับครับมามามา
เออเอ้ยเนาะ
อ่าเรียนเชิญครับ
ก็บ่ดีถึงมองอยู่เนี่ยครับ เนาะ
โอ้ ดีอยู่
อยากได้อย่างเดียวคือ อันรถมอไซค์คันมันดังวู้วู้นะ
อะไรล่ะ
ยักว่าคันใดเนี่ยมันหลายคัน
โอ้มันไกลทาง
ใช่
ก็สิดังวู้วู้หูจักว่ารถ
เออ
มันเป็น ได้ ใบคนนุ่ม เอาบิ๊กใบเนาะเดี๋ยววู้วู้มันปากว่าได้หรอก
โอ้ย
อันมันปากไอ้คนเสียว่า
มาบิ๊กไบแล้วไป
ไอ้ไอ้มานี่
เออ
มาสัมผัสกับศิลปินรุ่นใหญ่หน่อยสวัสดี้ค่ะแอดมินด้วย
ครับ เอ ย
อ่านี่คือแอดมินเรา ไปไปนั่งคุยกับ
อ๋อ
<laughs> เออเดี๋ยวคุยกับเราด่วนแล้วเดี๋ยว เราบ่มีหมู่
เอาบ่บ่มาเอาเล่า
อยู่ในข้อกับบ่มี
ขยับขยับอีกนิดนึงครับขยับไปขยับ
เอออ่าอ่า นั่งคุย
พ่อ
เอา
กัน
พ่อนั่งพ่อนั่งนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเออพ่อให้พ่อเพิ่นนั่งหันละเออ
เอาพ่อเฉยมานั่งพี่ก็ได้ อ่า
มันมันมันเป็นหลานได้เหรียญเขาดิ
เอาแม่นำบ่
รุ่นเหรียญแล้ว
แม่คุณแม่น้ำกระดีเดี๋ยวก็ยี่ให้
มาแม่แม่ <laughs> ที่ว่ายูทูบเด่น
เอาเอาเอาเก้าอี้มาตัวนึง
อ่าคุณแม่มาตัวนึงเด้อ
เอามานั่นแหละสวยงามของไฟนั่นน่ะ
สวยงามของคุณหนึ่ง
ไว้นางฟ้าต้นนั้นแม่นบ่ปู
โอ้ยผู้ใดผู้หนึ่งเหรอ
กูกูเห็นตาอยู่ในอะไรบ้าว่า
เนี่ย
ว่าเป็นคนทางคุณนี่ทางกรุงเทพคุณคนคุณนี่
เฮ้ยคนบ้านนกู้นี่แล้ว
นั่งตัวไหนมาเลยครับ
แต่ท่านคนที่บ้าน
ถอดถอดไม่มาเลย
บ้านนกู้มีของดีหลายอย่างเลยเนาะ
อืม
เสนอพี่น้องหลายอย่างเถอะเด้
อืม
นี่แหละคือจุดประกายแบบที่ว่า
ว่าปาดอีนางนี่ลูกกรุงเทพพัทยาบ่ให้สงสัยบ่อันลพบุรีเนาะผู้นี้
บ่ เออ เออ
บ่คิดว่าคนอีสานไม่ได้หรอก
แสดงว่าผู้ที่ตามตลอดต้น
ติดตามดูเนาะ
เออ
คนผู้งาม
เออ
เห็นเห็นกันแต่กี่ว่าเป็นคนทางกรุงเทพ
นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเอ่อ เอาพ่อพ่อน้องไอ้ยับไปอีก ยับไปครับ
เอ้ยพ่อว่าเป็นหาอยู่ ติดตามติดตามรุ่นเหรียญรุ่นเหรียญอยู่บ่เศร้าว่ามันหลานรุ่นเหรียญ
นับบ่หนึ่งสองสามบ่
รุ่นเหรียญแล้ว
ไปเรื่อยๆเลย
มาไปเถอะ
คุณแม่ครับ
มามามา
ขออนุญาต แป๊บเดียว
เพิ่นสิพาออกคลิปออกหยังตัวกับผู้ยาวผู้เชยนี่ตัว
นั่นแล้ว อันอันพ่ออันอันนี้เบี้ยยังก่อซื้อ
คุณสุชาติ
พ่อกูพ่อกู
สุ
สุ
ชื่อเล่น
ชาติ
สุชาติ
สุชาติเชื้อสาวัตถี
ซื้อซื้อหรือเพิ่นพ่อโก
เชื่อสาวัตถีโอ้แต่คุณแต่คุณใหญ่เนาะ
ครับ
หัวตะกุนเนี่ยตัว
แต่คุณใหญ่ของตำบลสาวัตถี
ตำบลสวัสดี
ได้เมียยุคุณเห
ทางทางไหนล่ะ
ชาติเมือง
ชาติเมือง
บ่บ่มันบ่มันไกลเมือง
บ้านขาม
ในเมือง
บ่มันในเมืองขาม
นามสกุลกะเนี่ยสุมาลีเจียมในเมืองผู้เลยได้เกี่ย
โอ้สุมาลีเกียมในเมือง
ครับ
อืม
แต่ว่าอยู่ชาติเมือง
บ่
ตระกูลคนโคราชเจ้าค่ะ
แน่แน่อยาก ครับแล้วคำคำถือคำเนาะ
อืม
พอขาวเนาะ ได้ได้ได้ทั้งพอเนาะขาว
ครับพร้อมนะ
จะจะ
เอา
ไปครับ
ครับจะจะฟังคนอยากฟังโคราชเว้าบ่
เว้าบ่เป็น
ฮะ คนโคราช
ครับ
โคราชแต่พ่อแต่ลูกนี่บ่ได้
อำเภอยังอ่ะลูก
อำเภอพิมาย
โอ้พี่ใหม่โอ้
แม่ยาโม
นั่นล่ะบ้าน
เนี่ย หลานยาโมเด้เนี่ย
ยาโมหม้องที่เขาทำศึกกันนั่นล่ะ
โอ้พอเคยไปเที่ยวโยไปเที่ยวอันปราสาทที่พี่ใหม่
อืมเอา
อืม
ไอ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บครับ
อ่าซุปเปอร์ยาวชาแนล
ผม ครับผมสุปญญาเชียงเดือนกลับมาพ่อกับ บ้านสถานที่ของนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังของ
เออ เออนักของ
ตำบลสาวัตถีเฮา
ครับเออไปกาสร้างชื่อเสียงให้แก่บ้านแก่เมืองเออได้คักอยู่ดอก
อืม เออ ไม่ธรรมดา
ผมจึงกล้าอ้างว่าบรรณกูนี่
อืม
ของดีเรามีไม่หมดผู้เดียว
โอ้
อืมจากหมอร้องหมอลำแล้ว
โอ้นั่น
บาดนี้คนรุ่นใหม่ควบฝึกฝนหรือว่าควบ ไอ สายเลือดศิลปินนี่ของบรรณกูลยังมีหลายๆอยู่อืม
อืม
นี่คือหลานคนสุดท้องน้องสุดท้ายที่ฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่าแต่ว่าที่สองเท่านี่มา
พอ เออ
เพื่ออย่าง
เราจะมาสองเถาคักหลาย
อ่า
สองผู้ชราภาพกับพ่อแล้ว
อ่าสองผู้ชละโอ้ย มันว่าคือเลยครับ
สอง
อ่าสองเท่านี่รถเท่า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 
เออเอาเอาก็แล้วแต่
คือเฮาเป็น
แต่ว่าท่านแล้วมาเฒ่า
นะ
ยังที่เฒ่าเป็นนายอยู่
เฮามีแสงมามันมามาฮอดป่านนี้แล้วแต่ว่าแสงเฮามันสิรีลง
อืม
บาดนี้น้องอายปาลิตานี่ เล่ากำลังสิมีแสงพุ่งขึ้นเด้
บ่แมันหมอลำ
ปูทั้งสองเลยสิมาขอแสงจากหลาน
นี่ อืม
เออให้เพิ่มแสง
แก่นะครับประชนที่รักและเคารพบ่ว่าศิลปะศิลปินในสิ่งโด่งดังอยู่ได้ก็เพราะการฝึกกันฝน
อืม
แจ้งน้องอายนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ศิลปะศิลปินผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นลูกหลานเหลนหล่อนหรือว่าน้อง
เออ ความพยายาม
ของอาน้องอายเนี่ย
อืม
ให้ทำขึ้นน้องอายนะครับเด้อ
ครับ
เออซึ่งแม่นล่างเฮาสีบ่สวยบ่งามก็เขาก็เสียงดีนะครับนักร้องผ่านได้กันเด้
เออเออ เออพาเอา
เออ
พาด้วยความสามารถก็พยายาม
เออครับ ฉะนั้นวันนี้พอย่าซุปมิตรเฉยในก็ดีอกดีใจ
ครับ เดี๋ยวดีใจแล้วเนาะ
เออได้มาเห็นน้องอายกับหูกับตา
โอกาสที่เห็นน้องอายมันหน่อยครับ
ไปเงาแล้วเขาว่าเป็นนักเนาะ
เออเออวันนี้ก็
งานใดก็เก่า
เวลา
เวลา
ท่านที่รักและเคารพ
ครับ
เออเวลาก็จบลงพอดีนะครับมาสัมผัสน้องอายก็พ่อแม่น้องอายเนี่ยแต่ยังนุ่มยังแน่นอยู่ครับบ่ทันบ่เฒ่ายังเด็กเลยครับเด้อ
ครับเออ โดนปั่นในบู๊จะเทพ่อเขาน้องอายอีกนะครับ
เออ เออวันนี้เพิ่นก็ศึกษาต่ออยู่เด้อ
ครับอ่ะ
เออมื้อนี้เบิดเวลาครับขอให้ท่านมีความสุขคนยังเรื่องคงเฮืองเหลืองเหลื่อมในนาทีการงานนะครับเด้อ
เออ
เมื่อกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ับั
บ
เออ
เราใกล้ๆกัน
เป็นแล้วว่าดูกระเป๋าอะไร
เอา
ขอบคุณครับแอดมินครับ
ดังไปไหน หนาหนาหนาดาราเนาะหนาธรรมดา
ไอ้ อ้วน
หุ่นกับหุ่นดาราเนาะหุ่น
เอาเนี้ยพอไปเอา เงี้ยวมา
หุ่นมัน
แก้ข้อแห้งเนี่ย
หุ่นดารามันหุ่นธรรมดาเนาะ โอ้ยหายาก
ดาราได้บ่ปู
โอ้ยดาราคักๆกันเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
บ่
สิได้มี
บ่ซ้ำปูดอก
บ่
ขนาดอายุ
เราเรา
แปดสิบกว่าปีแล้วยัง
เราคือพี่สมัยไม่ได้สักตอนเป็นสาว
โอ้ยหาสุกข้อง
ไม่ดีดิ แต่ว่าดังแน่นอนที่หลัง ด้านแสดงด้านแสดง
คือเหม็นข้าวแท้
อาบน้ำเราได้ล่ะอาบน้ำให้แล้วแล่นมา โอ้เพิ่นกินไข่กรอบ
เอาเดี๋ยวโอ้ยเนี่ยมันเดี๋ยวกันเอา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 พวกพวกจะเข้า
มามาเออไปมาไปนั่งว่างเออคือใหญ่บ่เนี่ย เราคือใหญ่บ่ เป็นนักร้องคือใหญ่บ่เนาะ
เอาแก้วมาเอาแก้วมา
โอ้โห
โอ้ดูอะไร นี่จะยกพุ่นละขวดรถ
เป็นไงสบาย
จ้า
โอ้ยบ่เป็นโอกาส
เก่าอยู่เนาะ
บ่เป็นโอกาส
ผู้ดีคือเก่าอยู่
โอ้ยผู้ดี
เป็นน้ำใดกับผู้ดีคือเก่าอยู่
อาเจ้านั่งก่อนดูยาว
บ่เป็นโอกาสธรรมดา
ว่าได้จังปี
โอ้ยฮะฮะ เจ็ดสิบ เจ็ด ปีนี้ เจ็ดสิบหกเต็มเจ้าเด้
แปดสิบสาม
โอ้ยเป็นใหญ่เนาะ
จ้ะใหญ่อยู่กลับไป
หนาวนะ หาชัดบ่
ชัดบ่ ไฟแจ้งบ่
เอามันได้ตามได้แล้วนะ
ครับไอ้ ไอ้ที่ สังเกตเบิ่งว่าได้ลูกได้เต้าสองคนสามคน เออสามคนนี่ลูกสาวสามคน
จังซั่นติ
แต่ว่าน้องอายปริตานี่ เอ่อสำหรับผู้เป็นพ่อนี่ สังเกตเบิ่งมันเป็นไงมันจังว่าผมเป็นแบบนี้
ว่า นี่ฝันบ่ตอนนั่งนี่สิลงมาเกิดจังซี่คือโค้งจังซี่นะคือคือหมอลำคนลำจังซี่
อ่ะแม่เพิ่นฝันอยู่แต่ว่าสู้พอฟัง
เออว่า
บ้านนี้ลูกเกิดขึ้นมาเนาะน้องอายปริตาเนี่ย
ครับ
ที่ที่ที่แจ้หมายถึงจุดนี้นะผมจะว่าตัดตอนไปเนาะ
ครับ
อ่าเรียนอยู่บ้านกูครับปหนึ่งสองสามสี่ นะครับ แล้วก็ บ้านนี้ มันมีการประกวดร้องเพลง ครับประกวดร้องเพลง เป็นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะของโรงเรียนเขาน่ะ
โรงเรียน
ครับ เขาเอิ้นว่าแอค หยังก็ล่ะ
กิจกรรมอิหยังของอันทางโรงเรียนล่ะ
อ่ากิจกรรมของเขานั่นแหละ
ของโรงเรียน
ครับ
ประจำ
บ้านนี้แกบ่ได้ตั้งใจสิไปร้องนี่ครับ
โอ
เออ
Excellent.
้
เออเอ้ยเอ้ยอ่าแม่นอาจารย์ครับถูกต้อง
เออ
เอ็กเรียนนั่นล่ะเออ
เออ
เกิดเรื่องสิ้น
บ้านนี้ไปน้ำมูซื่อๆเด้ครับอยู่
อืม
โอ้
ปสามนั่นน่ะ
โอ้
หมู่เขาสิไปร้อง
เออ
อืม
บ้านนี้ หมู่บ่กล้าร้อง
อืม
ก็เลยขึ้นไปร้องเด้บาด
เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเนาะเออ
ขึ้นไปร้องปุ๊บได้ที่สอง
เออ
เฮ้อ
เออ
ครั้งแรกๆเนี่ย
ใช่ครับถูกต้อง บ้านนี้จบจากโรงเรียนมันคู่ไปปุ๊บ เอ่ออาจารย์อยู่ อาจารย์อยู่โรงเรียนนครคนไอ้นครขอนแก่นเนี่ย
นคร
นคร
เพิ่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น
มาเห็นเพิ่นเพิ่นเป็นกรรมการเนี่ย
อื
กรรมการที่ไปคอมเมนต์คือจังอาจารย์ส
ม
เออ
ลางนี่นะ
เออ
โอ้โอ้โอ้
เพิ่นมาเห็นแวว
ครับครับครับ
ก็เลยดึงเข้าไปเป็นวงดนตรีอาจารย์ผู้นั้น
เออว่าที่ของโรงเรียน
ครับ
อืม
อาจารย์สมโพธิคือเล่าน่ะ
อืม
มาดึงไปเลยบ่ได้สอบเขาซ้ำ
อืม
นี่นี่นี่วาสนาของไก่เพียงตันเนี่ย
อืม โอ้
ไปปุ๊บ บ้านนี้ไปร้อง วงนครขอนแก่น ยุบ ลูกทุ่ง
อืม อืม
ฮะ
ที่เป็นสตริง
เออ
มันเลยบ่มัน สายของเรากัน
ลูกทุ่งบ่มีเลย
ครับบ้านนี้บ้านนี้ จากนครขอนแก่นอยู่มสี่
ครับ
อยู่มสี่แล้วไป นู่นนะไป อาอาจารย์สมโพธิเราเลยมีลูกน้องอยู่โรงเรียนสนามบิน
ครับ
โรงเรียนสนามบินเฮาเนี่ย
สนามบินขอนแก่นนี่ครับอนุบาลเอียงเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ครับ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 
ครับ ก็เลยมาดึงตัวของอายไป
อืม
โรงเรียนสนามบินวงดนตรีใหญ่เด้บ้านนี่
เออเออเออสนามบิน
โรงเรียนสนามบิน
โอ
อาจารย์อุดซื้อเล่า
้ อุดอุดอุด
เอออาจารย์อุด อาจารย์อุดก็เลยดึงไปจากอาจารย์สมโพธิเพิ่นเป็น
อืม
หูจักกัน
รู้จักกัน
เออเป็น อาจารย์สมโพธิเป็นรุ่นพี่ของอาจารย์อุดอาจารย์อุดนี่ตั้งวงดนตรีของ
ครับครับครับ
สนามบิน
โอ
โรงเรียนสนามบิน
้
ครับ ก็เลยดึงไป
ครับครับ
ครับดึงไป ไปแล้วพวกผมกับลูกกับเมียเนี่ยไป นะครับมันมันเลยเป็นอ่า เขาเจะไปฟังเสียง
อืม
พอฟังเสียงของประชุมใหญ่เนี่ยมีอาจารย์หลายแต่เดียวหลายท่านครับตั้งกรรมการโรงเรียนทั้งอย่าง
อืม อืม
ก็เลย ไปคุยกัน
อืม
เขาเจ้าเรียกขอฟังเพลง
เออเออ
เออ
เออฟังเพลงน้องอายเด้ เออ เพลงหยังครับเพลงแรกไปร้องยัง
เพลงหยังล่ะ
อืม
สาวเพชรบุรีครับ
ป้าโถเพลงร้องยากตัวนั้น
เพลงร้องยาก
บ้านนี้ สาวเพชรบุรีปุ๊บ หัวอ่อยเงินพันหนึ่ง
ฮะ พันหนึ่งให้เลย
ครับ
ถือใจแห้ง
ถือว่าเอาแล้ว เออ นั่นคือสนามบินป่านนี้ผมก็เมียก็ได้พาลูกพาหยังไปร้องเพลง
ไปเรื่อยๆ
เออไปไปหับเดือกเดือนเที่ยงคืน
อืม
ก็ไปหับออกมา
นั่นคือเรื่องที่เป็นแรงแรงจูงใจ
อื
ครับ
ทั้งทั้งพ่อและก็ทั้งลูก
ม
อ่า
อืม
เมื่อมันถึงมีความสำเร็จป่านนี้มันก็ต้องอยากให้ลูกไปอวดแม่นบ่
ถูกต้อง
แล้วบ้านนี้ลูกผัดโอ้ยได้สมอวด
บานนี้บ่ทันจบ
เอาว่าไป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 
วงดนตรีไปประกวด
ครับ
Excellent Fair ที่อาจารย์
Excellent
Excellent อืม
Excellent Fair
Excellent Fair
พูดละไป ไปประกวดของสนามบินนะครับโรงเรียนสนามบินขอนแก่นเนี่ย้
ทางไหน โอ
พูดละไปอันอยุไสก็อาจารย์อยุนนทบุรีแหม่มันยังก่อน
เมืองทอง
เป็นตัวแทน
เมืองทองธานีติ
เมืองทอง เล่าไปในวง ไปในวงก็ได้ร้องเดียวก็ได้
เออ
โอ
ได้เหรี้ยญทอง
อื
เออ
ม
อาจารย์รุดได้ยศได้บรรดาศักดิ์เนาะ
เออ ย้อนย้อนลูกศิษย์ลูกหา
เออเราเลยหักมัน
โอ
เออ
้
บาดนี้จบจากสนามบินไปไปโรงเรียนไอ้แก่นนคร
ครับ
ครับครับ
แก่นนครบ่มีวงดนตรีบาด
อืม
อืม
บาดนี้อาจารย์รู้เลยว่า อ่าอยู่นนทบุรีน่ะ มันมีโรงเรียนเตรียมอุดมเขาจะได้นักร้องเ
เออเออเออครับ
เตรียมอุดม
ป็นวง
อืม
ครับอยู่แถวพุ่นแหแถวบางบัวทองบางกลางบางหยังพุ่น
อืมแม่นแม่น
อืม
เราบอกว่าเอาเอาน้องอายไปหั่นซะ
ครับ
เอาไปหั่นกับไปร้องได้
อืม อืม
เอ็กซ์เลนแฟร์นี่ นั่นล่ะแม่เลยไปนอนน้ำอยู่หั่นยังได้ไปอยู่ไอ้ สิวันดนเพลงอ่ะ
โอ
เนี่ยคือคือคือขอความเป็นมาอันนี้มันยาวอยู่เดี๋ยวผมบอกสั้นๆหนึ่ง
้
เว้าสั้นๆ
โอ้
ครับ
แกล้งเขาแล้วอืมแกล้งเขาแกล้งเขาทางผู้ชมมันก็แกล้งเขากันอืม
ครับ
นี่ล่ะคือ
ไปอยู่หันน่ะไปอยู่โรงเรียนน่ะเตรียมอุดม
ครับ
เขาเตาบ้านเตาหยัง เขาให้เงินแสน ค่าตัว
น้อยว่าร้องเพลงม่วน
ให้แม่เลย
อืม ดูแลลูก
แล้วก็ให้รุ่นให้เดือนละหมื่นหนึ่ง พักฟรี เขาเอิ้นว่าเป็นอย่างไรเขาเอิ้นว่าเป็นอ่านี่ยังก็อาจารย์ ทุนการศึกษาเนาะ
ทุนการศึกษาให้เด็ก
ครับ ว่านี่ วงดนตรีก็เลย มันก็ไปบ่ได้ คือคือไปแข่งกันนี่อย่างต่างๆกัน
อ่าอ่าดนตรีโรงเรียน
มันชนะแล้ว
อืม
เขาเอิ้นดนตรีโรงเรียน
บานนี้เลยเลยไปแข่งอยู่ ศึกวันดนเพลง
โอ้
ยายต้อยนี่โทรมาว่าเจ้าถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวอันนี่หยังล่ะทะเบียนบ้านไว้ให้แหน่เจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
โอ้
ลูกสิไปแข่งขันศึกวันดนเพลง
เออโอ้มันต้องมีการสมัครต้องเออ
เออ
แม่นครับต้องอพต้องรับรองเนี่ย
เออต้องเอกสารตรงนั้น เออเอกสารรับรองอย่างตรงนี้
ครับ ครับ
อืม
นั่นล่ะเพลงแรกที่ไปชนะศึกวันดนเพลงน่ะเพลงหยังวะติ
อืม
เรื่อง
อืม
ไปเปิดเบิ่งในคลิปเด้อ
อืม
<laughs> นี่สะใจเลย
เออ เออ
สาวเพชรบุรี
เออ
ไม่ใช่
อืม
เพลงไอ้ เพลงนี้หยังนอเพลงไอ้เอ
น้องเพน
ก็ให้ไปเปิดดูในทีวี
่อ
โอ้
น้องเพนดิ
บัวครับ
โอ้น้องเพชรนี่มันระดับที่ว่าค้นหาว่า
ตอนนั้นอีกลางอีกลางได้ยิบที่สมัย
เออ
น้องอายไปไปปราบเลย
เออ
กลางน้องกลาง
เออ เขาได้ที่ที่สมัยมาแล้วน้องอายไปต่อจากสิบห้าไปเลย อื
บ่มันสิบห้าคือผู้นั้นจบน้องอายก็มาเริ่มใหม่
ม
เริ่มนับหนึ่ง
เออผู้อื่นผู้อื่นก็มานับใหม่
เบิดเสียแชมป์แล้ว
โอ้ โอ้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  ต้องนับหนึ่งทุกคน
ถ้าถ้าเป็นแค่ไม้ก็ต้องนับหนึ่ง
จักสมัยบัดนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ต่อเป็น
เพิ่นไปโค่นแชมป์มาเถอะไป
โอ้โค่นแชมป์โค่นแชมป์อืม
เนี่ยนั่นล่ะเป็นคนแชมป์
โค่นแข้งลงก็นับไม่หรอวะ
เออปากโว้ธรรมดาตัวนี้
หาผู้อื่นมาแจ้งอีก
ไปไปเปิดเบิ่งเอาเด้อเพลงกันที่น้องอายเป็นคนแชมป์ไป
ยังสั้นล่ะยังน่ะปูก็สิไปเปิดเบิ่งเท่าไหร่ครับว่าซั่น
นั่งกลางน่ะ เออ
เปิดเป็นบ่ละพอ
จักว่า
แสงเบิดแสงเบิด
เสียงบ่พอดีโอ้ยขอบคุณคนเลย
เออ อ่ะโอเคครับผม
เดี๋ยวไปมือหลังนะผมจะมา
อ่าได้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 ยินดีครับ
แกล้งๆนะมาสัมภาษณ์กันแล้วกันเนาะ
ครับก็
ยินดียินดียินดี
อันนี้ก็เป็นพ่อของน้องอายมาบอกมาจ่าเลี้ยงประวัติประวัติเริ่มแรกที่ลูกกับน้องอายนี่
ครับ
มาเกิดน้ำพ่อน้ำแม่นี่เป็นนิมิตหมายอันดีมาตั้งแต่เมื่อเกิดว่าสั่นนี่ครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพเด้อ
เออ
สวัสดีครับ
เออครับสวัสดีครับ
เออเออก็